ทีมงานตัวพ่อไลฟ์สไตล์สงขลาครับเราลงพื้นที่พาไปดูอาชีพของพี่ผู้ชายคนนี้กันนะครับชื่อว่าพี่กนกแซ่ยี่อายุ 42 ปีครับชาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหรือที่เพื่อนๆเรียกชื่อเล่นกันว่าเอกหรือว่าบางคนก็เรียกอากงครับตอนนี้พี่เขายึดอาชีพรับจ้างปะยางเคลื่อนที่เดลิเวอรี่ 24 ชั่วโมงแม่เป็นอาชีพที่ทันยุคทันสมัยตอนนี้เลยครับและก็เริ่มเป็นที่รู้จักของลูกค้านะครับที่บอกกันปากต่อปากยางแตกยางแบนเลยเนี่ยบอกกันไปเลยครับมาหาพี่เอกได้เลยและสื่อโซเชียลที่เอาไปลงเอาไปแชร์กันครับหลายคนอาจจะ เห็นแค่รูปนะครับที่เขาแชร์กันและอยากรู้ที่มาที่ไปของพี่เขาครับว่าเริ่มต้นยังไงมีรายได้ดีไหมคิดค่าบริการเท่าไหร่แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่เขาเป็นยังไงครับแหมคนไทยที่อยากรู้อยากเห็น <laughs> วันนี้ตัวพ่อไม่รอช้าครับพาไปดูเลยครับอย่างที่เห็นเนี่ยครับทุกๆวันพี่เอกหรือว่าอากงของเรานี่จะนำรถจักรยานยนต์ของตัวเองครับที่ใช้ขับรถจักรยานยนต์รับจ้างมาก่อนนะครับออกตระเวนให้บริการลูกค้าที่โทรเข้ามา มีเครื่องมือช่างและอะไหล่รถครับเช่นยางรถจักรยานยนต์เต็มคันเลยครับแล้วก็ที่ด้านหลังลังใส่เครื่องมือช่างนี้ครับเขียนว่าปะยางมอไซค์เคลื่อนที่พร้อมเบอร์โทร 082-306-6279 นะครับซึ่งเป็นเบอร์โทรส่วนตัวของพี่เอกเขานะครับ ตอนนี้ครับพี่เอกบอกว่ามีทั้งรับปะยางรถจักรยานยนต์และยางรถยนต์ครับโดยรถจักรยานยนต์นี่ค่าคิดค่าบริการ140 บาทถึง150 บาทครับส่วนรถยนต์ก็ประมาณ150 บาทถึง200 บาทนะครับแล้วแต่ความยากง่ายหรือว่าการเดินทางอะไรต่างๆนะครับรวมทั้งมีบริการเสริมอื่นๆด้วยนะครับเช่นซ่อมรถจักรยานยนต์ที่สตาร์ทไม่ติดหรือว่าแบตหมดอะไรพวกนี้ครับ แต่ละวันมีลูกค้าเรียกใช้บริการก็อย่างน้อยๆนี่8 ถึง 9 คนทุกวันนะครับทั้งในเมืองหาดใหญ่และก็รอบนอกไกลสุดที่ไปมาเนี่ยครับก็คือพื้นที่5แยกเกาะยอที่อำเภอเมืองสงขลานะครับ ครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่เอกกันดีกว่านะครับ
เริ่มต้นที่เรามาปะยางเนี่ยมันเป็นยังไงครับพี่
อ๋อ ก็ สมัยก่อนขี่รับจ้างครับ เพราะว่ากลับบ้านตี 3 ตี 4รถมันยางรั่ว
ครับ
ก็เลยคิด เอ๊ะจะทำไงดี ไม่ต้องอาศัยคนอื่น เราไม่มีร้าน อีกร้านกี่อย่างร้านก็ลำบาก ผมก็เลย ขึ้นไปกรุงเทพบ่อย ก็เดินผ่านร้านขายอุปกรณ์เครื่องมือช่างก็เลยหยิบมา เนี่ย 2-3 ชิ้นก็เลยมาทดลองปะดู ปะให้กับตัวเองสุดท้ายเนี่ย พอเริ่มทำเป็นก็ ขี่รับจ้างก็ปะให้เพื่อนๆรับจ้างด้วยกันสุดท้ายก็มันก็เลยขยายมาเรื่อยๆจนมาเข้าสู่วงการปะยางมอเตอร์ไซค์เคลื่อนที่ครับ
แล้วมอเตอร์ไซค์รับจ้างนี้เราก็ไม่ได้ขับเลยใช่ไหมพี่
ก็ มาช่วง2-3 ปีนี้นะครับ ที่ว่าไม่ได้ขับ แต่สมัยนั้นยังขับอยู่แล้วก็ปะยางอยู่ด้วย แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วย
ปะแบบนี้ปะ24 ชั่วโมงไหมครับหรือว่าถ้าเขาโทรเรียกก็
ก็บาง สมัยก่อนโควิดไม่ระบาดก็ดึกอะ24ครับ แต่เดี๋ยวนี้โควิดระบาดก็ อะไรมันก็เงียบ ก็เลยแค่ตัดแค่เหลือเที่ยงคืนนะครับ
ลูกค้าเยอะไหมครับตอนนี้
ก็หลังจากมีคนโพสต์เนี่ยก็ลูกค้าก็เยอะครับผม
ครับ
เนี่ยแต่ผมก็ไม่ได้เอะใจว่า เมื่อสัปดาห์ก่อนว่าทำไมลูกค้ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ไม่ได้เอะใจพอมาดูอีกทีก็มีเพื่อนฝูงเข้ามาบอก ว่าผมเนี่ยมีคนโพสต์ไป ก็อ๋อก็เลยรู้ว่าอ๋อแต่จริงๆผมก็ไม่ได้ค่อยได้เล่นเฟซเลยครับ มีแต่เพื่อนๆเขาก็บอก ก็มากระซิบบอกอ๋อนี่เห็นรถของนาย มีคนโพสต์อยู่ เนี่ยลูกค้าก็เลยเยอะ
อยากฝาก ยังไงบ้างครับถึงแรงบันดาลใจในยุคโควิดนะครับที่ว่าเราเมื่อก่อนขับรถวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างใช่ไหมแล้วเรามาปะยางแล้วก็ตอนนี้มีการปะยางมีลูกค้าเยอะกว่าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับพี่
แรงบันดาลใจเหรอก็อยากให้ทุกคนนะครับ ก็ใช้ความอดทน แล้วก็ขยันแค่นั้นเอง ก็ถึงเราจะมามีทรัพย์น้อยก็ค่อยๆเก็บสะสมสร้างขึ้นมาสักวันนึงก็จะสำเร็จ
มีเป้าหมายที่ เล็กกว่านี้ไหมพี่ว่าจะพัฒนาเป็น ใช้รถยนต์เลยใช้นู่นนี่นั่น
มีตอนนี้ก็ไปฟันกำลังสะสมใส่กระปุกอยู่ <laughs> เก็บเงินสะสมใส่กระปุกซื้อพ่วงข้าง ก็จะ ทำให้มัน ให้มันใหญ่ให้มันมาตรฐานกว่านี้ แต่ตอนนี้ก็ค่อยๆขยับ
จดเบอร์นี้ไว้นะครับ ยางรั่วยางแบนยางแตกยางแฟบ หรือว่าไส้ไก่เปื่อยเนี่ยครับ ก็โทรหาพี่เอกได้เลยครับ
รถใหญ่ทำไหม อ๋อ